สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวรายได้จากแอปอ่านข่าวนะครับ ชื่อแอปว่า cashzine นะครับ ตัวนี้ วันก่อนเนี่ยเป็น อี พี หนึ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี สอง นะครับ ก็จะให้ดูอีกครั้งนะครับ ว่ามันอ่านข่าวแล้วมันได้เงินยังไงนะครับอ่าสมมุติว่าเรากดไปดูข่าวนี้นะครับ แล้วก็ตอนเลื่อนดูข่าวเนี่ยไอ้วงกลมข้างล่างนะครับ สีส้มๆเนี่ยมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ แล้วก็พอมันหมุนครบรอบเนี่ย เราก็จะได้แต้มมาครับ จะได้แต้มมาเป็นเหรียญห้าสิบเหรียญนะครับ อ่า เนี่ย แอปนี้เขาจะให้เราเลื่อนดูข่าวดูโฆษณาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปิ้ง อ่า ได้มาอีกแล้วห้าสิบนะครับ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แล้ว อ่า เราย้อนกลับไปนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะมีเมนูชวนเพื่อนนะครับ เมนูชวนเพื่อนเนี่ยก็คือมันจะมีให้เราแตะลิงก์ที่นี่แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วเราก็สามารถส่งให้เพื่อนสมัครฟรีนะครับ ไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มีบอกตรงเมนูฉันนะครับ เมนูฉันเนี่ยเห็นไหมครับ รายได้มันขึ้น รายได้มันขึ้นนะครับ ในนี้เขาจะเรียกเป็นเหรียญ แล้วก็ สองพันห้าร้อย เหรียญเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ ถอนเข้า PayPal ได้เลยนะครับ ถอนเข้าธนาคารได้ด้วย อ่ะ อันนี้จะมาให้ดูนะครับ รายได้เนี่ยเขาแบ่งเป็นข้อเสนอเหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็การอ่านเหรียญนะครับ การอ่านข่าวเนี่ยก็จะได้เหรียญด้วย และตรงอื่นๆ เดี๋ยวจะให้ดูตรงอื่นๆนะครับ ตรงอื่นๆเนี่ย อันนี้จะเห็นว่าผมสมัครนะครับ ลองสมัครเล่นดูวันที่ สิบแปด นะครับ เนี่ย ก็มีตั้งแต่รับคำชวนจากเพื่อนเลยเราจะได้ แปดพัน เหรียญ พอส่งลิงก์ให้เพื่อนแล้วก็มีคนสมัครนะครับ ก็จะได้ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญนะครับ อ่า มีเช็คอินด้วย เช็คอินได้ ห้าสิบ เหรียญ เล่นวิดีโอโบนัสได้ ร้อย เหรียญนะครับ อันนี้คือวันที่ สิบแปด ได้มา สองหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ส่วนวันที่ สิบเก้า นะครับ อ่า ก็จะมี นี่ มีเพื่อนสมัครมาอีกนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญ แล้วก็มีคอมมิชชั่นนะครับ คอมมิชชั่นจากเพื่อนคนนี้นะครับ เนี่ยเราได้ด้วย สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด นะครับ มีสมัครมาอีก หนึ่งคน สองคนนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย เป็น สองหมื่นสองพัน เหรียญ เห็นไหมครับ แล้วก็ อ่า ตอนที่อัดคลิปนี้นะครับ ก็เริ่มของวันที่ ยี่สิบ อ่า แอปนี้ก็ไปลองเล่นดูได้นะครับ เดี๋ยวจะส่งลิงก์สมัครนะครับ ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับ อันนี้วิธีแลกเหรียญนะครับ กดการแลกเหรียญเนี่ย แล้วก็ไปที่การถอนเงิน การถอนเงินก็จะมี บัตรธนาคารนะครับ ในแอปเนี่ยจะบอกว่าถ้าสะสมครบ สองแสนห้าหมื่น เหรียญจะถอนได้ หนึ่งร้อย บาท ถ้าสะสมครบ ห้าแสน เหรียญจะถอนได้ สองร้อย บาทนะครับ แล้วก็ถอนเข้า PayPal ก็ได้หรือว่ารับเป็นค่าโทรศัพท์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็เล่นกันไปก่อน เพราะว่ามันสมัครฟรีไม่เสียอะไรเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าถอนรายได้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ จะมาทำคลิปถอนรายได้ให้ดูอีกทีนึงนะครับ อ่า ส่วนลิงก์นะครับ ลิงก์เวลาสมัครแล้วนะครับ กดชวนเพื่อนแล้วก็แตะลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy Link นะครับ แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับ หรือใครจะกดแชร์บน Facebook ก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ในแอปมันจะมีรหัสเชิญด้วย เวลาที่เราเช็คนะครับว่ามีคนสมัครมากับเราไหมนะครับ เราก็มาตรงเมนูนี้แหละ แล้วก็กดที่เพื่อนข้างบนนี้นะครับ มุมขวา อ่า แล้วก็มันจะเห็นชื่อคนเชิญเราตรงนี้นะครับ อ่า อ่า ไปลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ อันตรงที่เป็นรูปของขวัญข้างบนซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ กดตรงนี้แล้วก็ อ่า จับรางวัลได้ มาจับรางวัลกันดีกว่านะครับ อ่า ผมมีสิทธิ์ในการกดจับรางวัล สองครั้งนะครับ อ่า ได้มาอีกร้อยเหรียญ จับต่ออีกหนึ่งครั้ง คือถ้าเราเชิญเพื่อนสองคนเราจะจับรางวัลได้หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ได้อีกสองร้อยเหรียญละ แล้วก็เช็คอิน เช็คอินอยู่ตรงไหน เช็คอินอยู่หน้า home นะครับ อ่า อ่า ตรงนี้นะครับ ดูอีกรอบนะครับ เช็คอินเนี่ยจะอยู่เมนูข้างล่างหน้าหลักนะครับ แล้วก็ไปตรงมุมซ้ายบนสุดนะครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็กดเช็คอินตรงนี้นะครับ เช็คอินปุ๊บ อ่า ได้อีกห้าสิบเหรียญเห็นไหมครับ แล้วก็ด้านบนมีวิดีโอ ให้ดูโฆษณาด้วย อ่า ตรงข้างล่างนะครับ มันจะมีเวลาถอยหลังอยู่ ยี่สิบ วิเนี่ย เราก็รอให้มันเสร็จก่อนนะครับ สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก ตรงนี้เปิดเสียงได้ ปิดเสียงก็ได้นะครับ ใครรำคาญเสียง อ่า เสร็จแล้วนะครับ อ่า กดย้อนกลับนะครับ เราจะไม่ โหลดแอปอะไรเพิ่ม ข้างบนนะครับ จะเห็นว่ากดบวกหนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้ อ่า มันขึ้นว่าวิดีโอโบนัสหมดแล้ว ลองกดดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวนะ ลองกดดูอีกที อ่า ได้แล้วครับ กดประมาณ สองสาม ครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นมา มันจะขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม หนึ่งชั่วโมงจะขึ้นมานะครับ วิดีโอให้เรากดหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะได้หนึ่งร้อยเหรียญ มีหลายวิธีนะครับในการสะสมเหรียญของแอปนี้นะครับ โอเค พอมันเล่นโฆษณาแล้วมันชอบเด้งไปให้โหลดแอปอื่นนะครับ เราก็กดย้อนกลับมา กดย้อนกลับมานะครับ อ่า โอเค มันจะขึ้นว่าได้อีกหนึ่งร้อยเหรียญแล้วเห็นไหมครับ กดยืนยัน ไปที่ฉันนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ รายได้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆ พอครบนะครับ สองแสนห้า เราก็ถอน ครบ สองแสนห้า เราก็ถอน อ่า โอเค แล้วมาพบกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวครั้งถัดไปนะครับ ว่าอัปเดตรายได้เป็นยังไงบ้าง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ